สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะผ่านปีใหม่มานานพอสมควรนะครับ คือผมอ่ะไม่ได้ทำคลิปน่าจะประมาณ 3 อาทิตย์ได้นะเพื่อนนะ แต่ก็เข้าเกมตลอดนะทำอีเวนต์ตลอดนะครับแต่ก็ไม่ได้อัดคลิปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนนะ คือช่วงที่ทำคลิปล่าสุดก็คือคลิปของ หุ่นนะครับที่ผมปิดไปเนาะหลังจากที่รีวิวหุ่นเสร็จนะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำคลิปอีกเลยนะครับแต่ว่าก็ทำอีเวนต์อยู่นะทำอีเวนต์อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีเวลาอัดคลิปเพื่อนๆนะครับเนื่องจาก ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็เตรียมร้านนะครับทั้งออกอีเวนต์นะครับทั้ง ขายหน้าร้านนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ติดภารกิจเยอะแยะพอสมควรนะครับ พอหลังจากปีใหม่เสร็จนะครับก็ปิดร้านนะครับไปพักผ่อนนะ ก็ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวมานะ แล้วก็ กลับบ้านนะครับไปเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับไปหาแม่นะไม่ได้กลับบ้าน 4-5 เดือนแล้วนะครับแล้วก็ไปทำฟันนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีเวลาเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยผมเล่นเกมทุกวันนะแต่ว่าไม่มีเวลาอัดคลิปแค่นั้นเองนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆนะที่ รอติดตามชมคลิปนะครับก็ไม่รู้ว่าลืมกันไปแล้วหรือเปล่านะครับนะก็ กลับมาแล้วนะครับนะกลับมาอัดคลิปแบบจริงจังเหมือนเดิมนะครับปีนี้ก็เริ่มต้นปีนะครับด้วยคลิปแรกนะครับ อ่ะก็เป็นการอัปเดตนะครับที่หลายๆคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับตัวละครที่ กลับมารอบนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ผมดู skill แล้วนะคือค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับเพื่อนๆตัวละครตัวนี้ก็คือน้องแซนดี้นะครับมาเดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่เนาะ ก็เอาตามความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ได้สุ่มนะเพื่อนๆนะคือผมอะทำตัวละคร สวีทโดยอนไปแล้วนะครับก็ไม่มีเวลาอัดคลิปให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำอีเวนต์นะไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาทำคลิปสุ่มให้เลยนะครับแต่ว่าทำอีเวนต์อยู่นะครับก็เลยไม่มีเพชรแล้วก็ทำจี้ dark ไปด้วยนะครับอีเวนต์ที่แล้วนะครับก็เลย เพชรหมดนะครับตอนนี้เหลือเพชรประมาณ10,000 กว่าเพชรนะครับไม่น่าจะปิดแน่นอนนะครับดูจากรีวิวคนปิดแล้วน่าจะ 4-5 หมื่นอ่ะเพื่อนๆนะครับค่อนข้างที่จะแพงนะตัวนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดู ร้านค้านะครับผมได้ซื้อไปหมดแล้วนะครับนะร้านค้าลึกลับใครที่ทันก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับนะ ส่วนอีเวนต์นะครับก็มาในรูปแบบการสุ่มแบบ 150 เพชรแล้วก็ 500 ก็คือแพ็คเพิ่มเหรียญนั่นเองนะครับก็ ไม่มีการันตีปิดนะครับแล้วก็ไม่มีแพ็คแถมด้วยนะ ก็ใช้ดวงนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะใครที่มีเพชรน้อยกว่า 30,000 เพชรนะครับก็ข้ามได้เลยนะข้ามได้เลยอีเวนต์นี้ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันก่อนนะครับเพื่อนๆนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเนาะอันนี้จะเป็นร้านค้าหน้า wallpaper นะครับก็คือเป็น background แล้วก็กรอบรูปนะครับ มี buff มาขายนะครับมีหินเพชรนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับก็มี costume นะครับเป็น limited นะครับ แล้วก็เป็น costume ธรรมดานะครับมีมา2เวอร์ชันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะแล้วก็แสงแห่งตำนานนะครับมีจี้ลิงก์เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้เป็นแพ็กสุ่มนะครับแล้วก็มีดิสบอลนะครับแล้วก็ร้านค้าสติกเกอร์นะครับผมสุ่มไปอันนึงนะครับก็ปิดไป2แผนที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามล่า หาสติกเกอร์กันต่อนะครับเพื่อนๆนะเหลืออีกประมาณ20กว่าวันนะครับน่าจะปิดได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง ตัวละครนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์เดี่ยวๆเลยนะครับก็ความสามารถของน้องนี่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะค่อนข้างที่จะเก่งนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูความสามารถอันนี้เดี๋ยวขอดูแบบ เวอร์ชั่นตำนานเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ความสามารถนะครับของตำนานแซนดี้นะครับตำนานแซนดี้เนาะ ความสามารถแรกนะครับเมื่อตก พื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับโอกาส 75% ขโมย marble คูณ 6 ก็คือ 6 เท่าอ่ะนะครับเพื่อนๆ พื้นที่ที่ตกจากฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ ก็ ไม่ว่าจะตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าพื้นที่ของตัวเองนะครับก็จะขโมย marble ก่อนนะครับคูณ 6 ใช่ไหม โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะครับใครที่ไม่มีป้องกันการขโมย marble ระวังไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็มี 55% นะครับป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะครับก็ อีกาโคนะครับค้างคาว ตระกูลพวกอัญเชิญทั้งหลายนะครับพระแม่มณีนะครับมันวอนพวกนี้นะครับก็ จะโดนป้องกัน 55% นะถ้ามันออกนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะมีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเนี่ยนะครับ เห็นบอกในเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเพื่อนๆจริงๆ skill นี้มันจะเป็นป้องกันการเรียกนะครับแต่ว่าเหมือน GM ไทยนะครับเปลี่ยนเป็นป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่า meta นี้ นักอัญเชิญเยอะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆเนาะก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็มี 60% ป้องกันการขโมย marble อันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับนะแค่3 skill แรกนี่ก็ดีแล้วนะ ต่อมาครับ skill ที่2นะครับเมื่อ ก่อสร้างอาคาร3หลังนะครับ 55% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 20% นะครับ อันนี้มีแปลนในตัวนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับ โอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับ กับ ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ จากนั้นย้ายพายุ ทรายแห่งฝันนะครับ พายุทรายแห่งฝันก็ เอาง่ายๆเลยนะครับ ความสามารถเหมือนกับ อะไรนะที่มา เหมือนฮารายองนะครับ แต่ว่าอีตัวฮารายองอ่ะมันโดน nerf นะครับ มันก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับแต่มา meta นี้นะครับ ตัวอย่าง ไอผมคิดไม่ออกที่มันมีปีกอะ แล้วก็ตัวนี้แหละนะครับที่มันมานะครับ มีโซ่ตรวนนะ ก็ถือว่าความสามารถเปอร์เซ็นต์นี่เยอะนะครับนะเปอร์เซ็นต์นี่เยอะ การโจมตีก็จะเป็นการโจมตีแบบโซ่ตรวนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเอฟเฟกต์โซ่ตรวนเนี่ยมันเป็น debuff นะมันเป็น debuff เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่เจอกลัวน้องเนี่ยนะครับ ใส่ป้องกัน debuff ไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ เคลื่อนย้ายพายุทรายนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เคลื่อนย้ายบางวนน่ะ ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นฮารายองมาก็น่าจะเข้าใจ skill นี้ดีนะครับเนาะ แล้วก็ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 85% นำสิ่งติดตั้งและ นักอัญเชิญในแถวนั้นออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็น skill ที่ดีนะ คือเมื่อตก พื้นที่ที่แพงที่สุด ของฉันในแถวนะครับไม่ใช่ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 85% นำสิ่งติดตั้งออกนะครับ คือผมอะออกมาถ่ายข้างนอกนะครับเอามาอัดคลิปข้างนอกนะเพื่อนๆนะพอดี ในห้องอะป้าอยู่นะครับ ก็เลย ออกมาอัดคลิปข้างนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ อุณหภูมิประมาณ 16 องศาเพื่อนๆคือตอนนี้มหาสารคามเว้ย อุณหภูมิ 16 องศานะครับ ประมาณ น่าจะเที่ยงคืนครึ่งได้นะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะ ก็คือนั่งหนาวอะทั้งหนาวทั้งสั่นในการอัดคลิปนะเพื่อนนะ ก็ โคตรสู้ชีวิตเลยนะครับ คลิปนี้ อ่ะโอเคนะครับ จาก skill เนี่ย ไอเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็คือ debuff นะครับ เราใส่ป้องกัน debuff มาก็ ง่ายๆเลย แก้ทางตัวนี้ครับ มีป้องกันการขโมยเบิ้ลมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ก็ถือว่าน่าจะ แก้ทางน้องได้แล้วนะ เอาจริง skill ที่ ใช้โจมตีนะครับ ก็หลักๆก็คือโซ่ตรวนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับต้องอาศัยบัตรเชิญนะหรือต้องมีบัตรเชิญนะครับ ต้องมีดูดอะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะ เพิ่มการโจมตีให้น้องนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้องเก่งขึ้นนะครับนะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ costume กันบ้างนะครับ ความสามารถของ costume ว่า มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ costume 1กับ costume 2นะครับ costume แรกนะ ก็น่ารักดีนะเพื่อนนะ feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรหวานๆ candy นะครับสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย costume แรกนะครับ เมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% ลบสิ่งติดตั้ง เอฟเฟกต์พื้นที่และนักอัญเชิญออกนะครับ ก็ เมื่อเราทอยเต๋าอะนะครับ สมมุติว่า เราทอยเต๋า ผ่านสิ่งติดตั้งหรือว่าผ่านเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะลบสิ่งติดตั้งหรือว่าพวกนักอัญเชิญออกนะครับเพื่อนๆนะก็ พวกแมงกะพรุนนะครับปีศาจมังกรพวกอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับ อะไรอะ ถ้าเป็นพื้นที่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พื้นที่ต่างๆนะครับ ก็สามารถลบได้เนาะเมื่อ ทอยลูกเต๋านะครับ ส่วน costume ที่2เนี่ยนะครับ เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้าม 85% นะครับ จ่าย 85% ของค่าผ่านทาง พื้นฐานนะครับ แล้วก็สลาย มันเขียนว่าสลาย2อ่ะเพื่อนๆ พื้นที่ landmark ดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ เมื่อใช้สลาย2นะครับ นำสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ ของพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ภายในที่ดังกล่าวออก และเอฟเฟกต์พื้นที่ และ สิ่งติดตั้งจะถูกเอาออกนะครับ ผู้เล่นที่มาตกพื้นที่สลายก่อนจะได้รับความเป็นเจ้าของ เมื่อมาตกพื้นที่สลาย2 skill เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือว่ามาตกจะไม่แสดงผล พื้นที่สลาย2เป็นพื้นที่เป็นกลาง ไม่สามารถป้องกัน ได้ด้วย เช่น ป้องกันการเปลี่ยนความเป็นเจ้าของอ่ะ ก็ สลายพื้นที่ง่ายๆเลยนะครับ เป็นสลายพื้นที่ ก็ เอาง่ายๆเลยความสามารถของ costume อะนะครับ มันดีทั้ง2คอร์สเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะชอบคอร์สไหนนะครับคอร์ส2นะครับ เอาไป เล่นนะครับ คือคอร์ส2อ่ะ คือ meta นี้มันเจอพวกนักอัญเชิญบ่อยใช่ไหม เราคอร์ส2ไปเนี่ย เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์รอดเยอะกว่านะครับ ส่วนคอร์ส1เนี่ยนะครับ มันจะดีตรงที่เราไปเจอตัวละครที่มันมีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก แมเรียลนะครับไนกี้ หรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีพื้นที่อย่างเช่นหุ่นเนี่ยนะครับมีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ ก็ชั่งใจดีๆนะครับนะว่าจะเอาคอร์สไหนนะครับ ใครที่แบบมีงบประมาณก็จัดไปเลยทั้ง2คอร์สนะครับเพราะว่าตัวละครมันใส่ได้2คอร์สอยู่แล้วนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเราก็ มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันเนาะว่า ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับจากที่ผมอะไปดูรีวิวหลายๆช่องนะครับเพื่อนๆนะ ก็ บอกว่าน้องอะ เก่งนะครับแต่ว่าจี้ที่มีณตอนนี้นะครับ ทำให้น้องอะ เล่นยากตรงที่มันจัดเซตจี้ยากนะครับนะจัดเซตจี้ยากนะครับเดี๋ยวเรารอดูสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวรอดูว่าจี้ที่จะเข้ามานะครับวัน อังคารหน้าไหมน่าจะวันอังคารนะครับมีจี้ที่ support น้องหรือเปล่านะถ้ามีจี้ที่ support น้องอะนะครับก็อาจจะทำให้น้องเก่งขึ้นอะไรพวกนี้นะครับนะก็เดี๋ยวเราค่อยรอดูติดตาม อาทิตย์หน้าดีๆนะครับว่าจะมีจี้อะไรเข้ามาเนาะ ส่วนอีเวนต์นี้ผมก็ไม่น่าจะได้ทำแหละเพื่อนๆนะครับนะไม่น่าจะได้ทำนะครับ ก็ขออภัยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่รอดูคลิปสุ่มเนาะ คือสุ่มแบบ เยอะมากนะครับ ก็คือเว้นจี้ dark ก็ทำนะครับเว้น สวิตโดยอนก็ทำนะครับก็เลยไม่มีเพชรเลยนะครับไม่คาดคิดว่าแซนดี้จะเข้านะครับก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถามว่าตัวนี้น่าสนใจไหมผมมองว่า น่าสนใจนะถ้าเอามาต่อกรกับพวกตัวละครอัญเชิญนะครับนะแล้วก็ตัวละครที่มีเอฟเฟกต์พื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับนะก็ค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะครับแต่การโจมตีน้องเนี่ยนะครับคือใช้โซ่ตรวนเนาะซึ่งโซ่ตรวนเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันใส่ป้องกัน debuff มาเนี่ยก็ทำให้น้องเล่นยากมากยิ่งขึ้นนะเล่นยากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าตัวนี้ต้องมีบัตรเชิญนะครับมีดูดอะไรพวกนี้นะครับน่าจะช่วยน้อง เพิ่มการโจมตีได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงนะครับกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งแหละนะครับอาจจะต้องรอจี้ support น้องนิดนึงนะครับนะอาจจะต้องรอจี้ support น้องเหมือนหุ่นน้ำที่มาแรกๆนะ พอแบบมีจี้ตัวละคร support น้องอ่ะก็ทำให้เก่งเลยนะครับเนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าอังคารน่าจะมีจี้อะไรเข้ามานะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆก็มารีวิวนะครับมาพูดคุยนะครับก็ มาให้หายคิดถึงนะครับเพื่อนๆก็ ขอโทษจริงๆนะครับที่หายไปนานนะครับนะก็หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบทำให้ ไม่สามารถอัดคลิปได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าไปทำธุระเสร็จหมดแล้วนะครับนะไปทำธุระเสร็จหมดแล้วนะ ก็น่าจะอัดคลิปปกติแล้วนะครับ ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับนะ เพื่อนๆปิดไปเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์บอกผมเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็วิทยาทานให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ